โอเคผมก็ขอกราบ อ่าเอาไหม ไม่ได้อัดคลิปนาน ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะครับ โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยกันนะครับผมตอนนี้อยู่เกม Minecraft กับ กันอีกแล้วนะที่ไม่ได้เจอกันมานาน อ่าแป๊บนึงนะผมขอตั้งค่ากับ เป็นไงบ้างทุกคนที่ไม่ได้เจอกันนานนะ ผมก็ สบายดีคลิปก็ไม่อาจจะได้ลงอะไรมากอย่างที่เห็นนั่นแหละ บางคนเขาก็จะว่าอย่างนั้นอย่างนี้ เดี๋ยวผมปรับมุมมองกลับด้วย หลังจากที่ผมไม่ได้เล่น Minecraft มานาน ผมรู้สึกว่าผมกากขึ้นมาเยอะเลย อ่าฮะ ตอนนี้เราก็อยู่บน บนไหนวะเนี่ย ดูเหมือนว่าเราจะอยู่บนไบโอม jungle นะครับผม ดูซิว่าเราจะเป็นทาซานลงไปดีไหม มา เตรียมโดดเลย โอ้โยโย โดดลงมาแล้วครับ โคตรตึง โคตรอันตราย โคตรเท่ smart อ่ะ เออ ตรงนี้สร้างเหมือนท่าเรือก็ได้นะทุกคน เดี๋ยวผมคิดว่าเราควรไปตัดไม้อะไรกันก่อน ตรงนี้ก็เป็นทุ่งโล่ง เดี๋ยวผมคิดว่า อี พี นี้เราขอ ซีรีส์นี้ชื่อว่าอะไรดี เอาชีวิตรอด อย่างนี้เหรอ ไม่เอา เขียนว่าอะไร เริ่มต้นใหม่กับ เริ่มต้นใหม่กับบักปลื้ม อ่ะ นี่คือชื่อซีรีส์ ดูซิว่ามันจะมี อี พี สองไหมถ้าแมปมันไม่หายนะทุกคน เมื่อผมก็ควรไปลง add-on ตัดไม้ทีเดียวได้ทั้งต้นมันจะสบายมาก บางคนก็อาจจะคิดว่าโกง แต่เพื่อการสะดวกต่อการถ่ายทำผมไม่อยากถ่ายคลิปนานนะ มันกินพื้นที่ทับ คุณต้องเข้าใจด้วยว่าโทรศัพท์ผมกาก โทรศัพท์ราคา สองพัน คุณจะเอาอะไรมากอะ แต่ก็แรงอยู่ บางคนก็จะอาจจะงงใส่แล้วว่ามึงพูดทำไม กูไม่ได้ถาม เออก็ผมอยากพูดไม่มีอะไรครับ ถ้าบางคนอยากรู้สเปคโทรศัพท์ผมก็เป็น อ่า Oppo เอ สิบห้า แรม สามกิก รอม สามสิบสองกิก ความจำแม่งน้อยชิบหาย แต่ก็จะ นั่นแหละ เอาอะไรมากนะ โทรศัพท์ราคา สองพัน พอ อืม ได้ Advancement แล้วก็จะมา ครับ โต๊ะครับ แล้วก็ครับ ครับ เอาสติ๊กมา ปั๊บ ปั๊บ อ่า เอาเป็นนี่ เอ้ย ไม่ใช่ เอา ผมค้าผิดว่ะทุกคน เอ้ย ห่าเอ้ย เอาผมขอตัดอันนี้ก่อน เอาพัมกินไปด้วย ในป่ามันน่าจะมีแตงโมอยู่ เราจะเก็บพวกนี่ไปให้หมด เดี๋ยวผมขอเวลาตัดไม้แป๊บนึงนะ เอาละทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการตัดไม้มานิดหน่อยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมคิดอยู่ว่าเรากำลังจะสร้างบ้านที่ไหนดี บางคนก็จะถามมึงจะรีบสร้างไปไหนชิบหาย เอ่อ ผมเป็นคนที่ชอบสร้างบ้านไว้ก่อน ใช่ มีบ้าน อยู่บ้านมันสบายใจ สร้างตรงนี้ดีไหมทุกคน เป็นทุ่งโล่ง ผมว่าก็ได้อยู่ เดี๋ยวผมขอ อ่า ขุดหินก่อน ระหว่างที่ขุดเนี่ยก็จะคุยกันไปบ้าง เอาละ เป็นยังไงบ้างทุกคน ตอนนี้ก็ปิดเทอมแล้วนะ โรงเรียนผมก็เพิ่งปิดได้ไม่กี่วันอะ โรงเรียนผม ผมไม่รู้ว่าโรงเรียนอื่นเขาเป็นไหมที่ปิดโรงเรียนปิดเทอมแค่ ยี่สิบวัน โรงเรียนอื่นจะอาจจะปิดเป็นเดือนก็ได้ ใครจะไปรู้ โรงเรียนของผมเนี่ยปิดแค่ยี่สิบวันนะ แล้วก็ปิดเทอมเหมือนผมไม่ได้ปิดเทอม เดี๋ยวสิ้นเดือน ช่วงสิ้นเดือนนี้ผมก็ต้องไปนี้แหละ ไปซ้อมวิชาการ และคนที่หนักไม่ใช่ผมนะ คือเพื่อน เพื่อนผม ไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่ บางคนก็อาจจะรู้จักมั้ง ถ้าใครอยู่ที่ชลบุรี เขาดังมาก เขาชื่อว่าปอ เขาเป็นนักร้องของโรงเรียนนะผมอวยเขาเลยนะเนี่ย มาดูคลิปนี้ก็ให้เครดิตกันบ้างนะ เอาละ เราขุดมากพอไหม พอแล้ว ต่อมาเราก็จะ ตรงนี้เป็นอะไร น่าจะเป็นหลุมโง่ๆเฉยๆ ผมว่านี่แหละทุ่งโล่ง นั่นไง แล้วก็เจอสิ่งมีชีวิตที่เราต้องการมาก พื้นมันต่ำไปผมไม่ชอบเดี๋ยว ด้านบนดีกว่า เดี๋ยวเราต้องการ อ่า หาจุดทำเลดีๆก่อน ด้านบนนี้ ใช่ผมว่าน่าจะด้านบนนี้ ด้านบนนี้น่าจะดีนะทุกคน ผมต้องรีบทำเพราะว่าผมมีเวลาอัดคลิปไม่เยอะ สิบโมงผมก็ต้องไปแล้ว จะเชี่ยอะไรวะนั่น นี่ มา มาดูกันว่าการเล่น Minecraft ของผมนั้นมันยังเหมือนเดิมหรือไม่ นี่ ปึ๊บ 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 นี่ แล้วก็เอาเตาเผามา ผมอาจจะเล่นช้าๆหน่อยนะ ไปแบบช้าๆ เพราะผมจำวิธีเล่นอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ชิบหายแล้วทุกคน ผมลืมฆ่าแกะ แล้วผมต้องอยู่ยังไงเนี่ย ผมก็ต้อง นั่นแหละ วิธีชาว Minecraft แล้วก็รอเวลาครับ สิบนาที เดี๋ยวเจอกัน
A few moments later.
เอาละทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ แม่งเอ้ย เล่นยากนะ ผมลองไปปรับปุ่มใหม่มา โอ้พระเจ้า ผมปรับเหมือนเดิมดีกว่า เชี่ยนี่มัน เขามีการอัปเดตแบบโคตรตึง หันนี่ความเร็วประมาณนี้แหละ นี่ จอมันเล็กไปไหม ไม่หรอกนะ แล้วก็ดินมา ปั๊บ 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 ผมไปตามหา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฝากอะไรไว้ในนี้ไว้ก่อน ฝากไว้ อ้าว ไม้ เอามาครับ ไม่ อ่า นี่มา เสียงผม ผมจะพยายามพูดให้ดูมีพลังมากที่สุดแล้วกัน ผมว่าเราต้องไปหาเนื้อ เนื้อมากิน ขอโทษนะ เจ้าน้อย ตาย เจ้าหมู มานี่ ไอ้โง่ เอาเฮ้ย นั่นแหละ อาหารเรา เดี๋ยวผมขอหาอาหารแป๊บนึงนะ แล้วแกะสองตัวที่ผมเจออยู่นี่มันหายไปไหนครับทุกคน ผมต้องการเจอมันมาก อืม มา ตรงนี้ก็เป็น อ่า ไบโอม ทำไมมันมีทิวลิปตรงนี้ ช่างมัน นั่นไงแกะหรือเปล่า เดี๋ยวขอเอาหมูก่อนนะ ไอหมู แกะ ฉันขอโทษนะ ฉันต้องการ มันให้มาเท่าไหร่ ขนหนึ่งนั่น กะแล้ว เราต้องหาแกะเพิ่มอีกสองตัว เพราะเราคงไม่ดวงดีได้ แกะตัวเดียวได้ขนสองอันหรอก ผมจะพยายามไม่วิ่งเยอะแล้วกัน เราต้องเก็บอ้อยมาด้วย <coughs> ผมพูดดูเหมือนคนง่วงไหมทุกคน เสียงผมเป็นแบบนั้นแหละ มาเดี๋ยวละ เดี๋ยวผมขอตัดเป็น อ่า ช่วงที่ฆ่าเลยแล้วกัน เจอกัน โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการสังหารแกะเป็นที่เรียบร้อย ขอโทษครับเมื่อกี้โปรแกรมอัดมันหลุดเนาะ จออะไรมากนะ มัน ปรับอะไรไม่ได้ เอาละ ผมขอวางไว้นี่ก่อนแล้วก็เซฟ ตอนนี้รู้สึกกระตุกมาก ด้วย อาจจะเป็นเพราะมอนน่าจะเกิดเยอะด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็พวกสัตว์มันก็เยอะ ไอสัตว์นี่ อ่า โอเค เดี๋ยวผมขอทำที่ขุด ก็พลั่ว you know พลั่ว you know โอเค เดี๋ยวผมจะว่าไปทำท่าเรือตรงนั้น ผมคิดว่ามันน่าจะสวยนะ เนี่ย เปลี่ยนจากดินด้านบนด้วยนะ ให้มันเป็นสะพาน น่าจะสวยนะทุกคน ไม่น่าจะ มันสวยเลยแหละ ถ้าเราทำตามที่เราพูดได้ เราก็จะไล่เคลียร์ไป เราก็ สปีดตรงนี้ไปเลยแล้วกันนะ เจอกัน โอเคผมตอนนี้ก็เหมือนว่าจะค่ำแล้ว เดี๋ยวเราก็จะนอนกันเลย เดี๋ยวผมว่าจะย้ายของไปที่นั่นด้วย โอเค หลับปุ๋ย ค่ำคืนที่ เอ้ยวัน นี่วันที่สามแล้วนี่ วันที่สามมันสดใส เราจะย้ายของไปอยู่นั่นก่อน เพราะผมคิดว่าเราน่าจะอยู่นั่นอีกนานเลย สวัสดี สวัสดีพวก เนี่ยตรงนี้มันวิวสวยนะทุกคนไม่ใช่ไม่สวยนะ มันแล้วแต่คนจะมองอะอ่าฮะ ผมวางนี่ไว้นี่ก่อน ส่วนเตียงก็วางไว้นี่ก่อน แล้วก็เตาเผา โอ้ยกระตุก อ่า อย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ ผมเจอถ่าน เดี๋ยวผมขอขุดให้มันสูงขึ้นก่อน เราจะยังไม่ตกแต่งเพราะว่าอุปกรณ์เราจะยังไม่เยอะพอขนาดนั้น เราจะทำลวกๆไปก่อนนะทุกคน เดี๋ยวเจอถ้ามันมี อี พี หน้าเดี๋ยวผมจะทำให้มันสวย แล้วก็จะทำด้านบนเป็นสะพานตามที่ผมพูดนะก็รู้สึกแหลก เดี๋ยวเราจะเผาอาหารกันก่อน เดี๋ยวผมว่าจะทำอ่ะกล่อง กล่องมาใบหนึ่งก่อน เราไม่ได้มีของเยอะขนาดนั้นนะ ผมอยากให้มันมีระบบเก็บของให้ แบบจัดปุ๊บไปแล้วก็เรียงให้แบบสวยงาม มันจะดีมากๆ อย่างน้อย เตียงเราก็อยู่ โอเค คิดว่าต่อมาก็น่าจะ เคลียร์อะไรอีกนิดหน่อย อ่ะ ไทม์แลปต่อเลย โอเคมาผมว่าตอนนี้เราแปะท็อตกันไว้ก่อนดีกว่านะ เพราะว่าท็อตเป็นสิ่งสำคัญมาก ในการเอาชีวิตรอด นี่ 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 ไปให้มันสว่าง ไม่สว่างให้มันลุกไป เดี๋ยวอาหารเราเอากินก่อน ผมจะหิวตายแล้วเนี่ย แล้วก็ถาดเก็บ นี่ ชีวิตเราช่างดีจริงๆ โอเค เดี๋ยวผม แป๊บนะ เราจะทำยังไงดี ให้มันดูเป็นท่าเรือออกมาใช่ไหม อ๋อ มันมีตัวคิดจะไฟกับผมอะ รอแป๊บนะ มาดิ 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 ทุกคนได้ยินเสียงเพลงใช่ไหม ตอนนี้กี่โมงอะ โอ้จะเก้าโมง เดี๋ยวผมขอสร้างให้เสร็จดีกว่า ดูเป็นเซอร์ไพรส์ เจอกัน
A few moments later.
นี่ โอเคผม ตอนนี้เราก็ได้ทำการสร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันว่ามันจะสวยไหม ก็ไม่ได้สวยมากแต่ก็ จะเอาอะไรมากนะ คนเพิ่งกลับมาเพิ่งสร้าง ได้อยู่นะทุกคน ถ้ามีแลนเทิร์นมาแปะไว้ก็น่าจะสวยเลยแหละสำหรับผมนะ นี่ตรงนี้จะเป็นการไล่ขอบแล้วก็ ตรงนี้คือการ อ่า ตรงนี้คือที่จอดเรือ เนี่ย ตรงนี้ที่จอดเรือ แล้วให้เดินขึ้นมาเลย เรือตกแต่งอะไรเยอะมาก แต่ก็นะ อี พี แรกก็อย่างนี้แหละ ได้นิดเดียว โอเคผม ถ้าใคร หกอ่ะ ออกมา โอเคผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากเราด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย ฮู้